ตอบเลยตอบไปถึง
โอเค
ค่ะอ่ะพี่ติ๊กคะวันนี้มาร่วมงาน
ครับผม ครับผมก็วันนี้มาร่วมงานนะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็บวกกับพรีเซนเตอร์
อะไรยังไงคะ ครับ
คนใหม่ล่าสุดครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นติ๊กใช่ไหมฮะ
ใช่
พี่เองครับตอนแรกคิดว่าเป็นติ๊กแหละ
แต่ว่ามันไปผิดพลาดตรงไหนคะ
มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดครับ
ไอ
พอดีว่าเลือกกรุ๊ปโอครับ
้ เอ้ยเลิกกูปี
อ๋อค่ะ
อ๋อพี่ติ๊กเลิกกูโอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคไม่งั้นปกติเราเป็นลูกค้าอยู่แล้วไหมคะสำหรับแบงค์
แน่นอนครับเป็นอยู่แล้วนะครับ ผมเชื่อว่า ใครหลายๆคนเนี่ยก็เป็นลูกค้าของธนาคารกรุงเทพอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะอย่างวันนี้เองก็มีโชว์เยอะเลยพี่ติ๊กจะมีโอกาสได้ร่วมโชว์กับเขาด้วยนะคะ
มีแน่นอนนะครับ
อ่า
เดี๋ยว
เสียงเชียร์ค่ะพี่ติ๊ก
โอเคติ๊กดีใจนะครับที่มีกองเชียร์ ทางด้านขวามือของติ๊กนะครับ
ค่ะ
ก็มีครับเล็กๆน้อยๆ
เออ
แล้วก็ได้ข่าวว่าจะมี เพื่อนของผมสาวคนหนึ่ง
อ่า
เขาชื่อทองประสม
ทองผสมก็มาด้วย
ได้ข่าวว่าเขามาด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน
จะเป็นโชว์เต้นจังหวะ PROXIE หรือไงคะ
คือเต้นเนี่ยต้องให้ PROXIE เขาเต้นดีกว่า ของเราอยู่ในส่วนอื่นดีกว่าครับ
อ่า
มาแบบเดินชิวๆดีกว่า
อ๋อเป็นแค่เดินแบบเหรอคะพี่ติ๊ก
แค่เดินชิวๆ
หลายคนคาดหวังกับเจ้าของค่ายนะคะว่าอยากเห็น step นี้
เน้น เออ
เจ้าของค่ายเดี๋ยวต้องไปซ้อมแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเต้นลง TikTok
พี่ติ๊กสัญญาว่าจะซ้อมหลายแมตช์แล้วนะคะ
ก็ เป็นบางเพลงนะครับอยู่ที่ว่าช่วงเวลานั้นเรามีเวลามากน้อยขนาดไหน
มีแฟนๆเรียกร้องมาเยอะไหมคะว่าแบบว่ามันติ๊กไหมคะติ๊กอะไรอย่างเงี้ยสักโชว์ไหมคะ
ก็เอาจริงแล้วแฟนๆก็เรียกร้องมาเยอะเหมือนกันนะครับในทุกๆด้านเลยอยากให้ติ๊กทำหมดแต่ก็ต้องบอกแฟนๆของ PROXIE นะครับว่าพี่เองก็ไม่ได้สามารถทำได้ทุกอย่าง พี่เลยต้องแบบเหมือนกับเสกกุมารทอง PROXIE เนี่ยปล่อยออกไปครับเพื่อให้เขาโชว์ลวดลายโชว์ฝีไม้ลายมือมากกว่า
อ่า อ่า ก็ถือว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จ
ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ยังคงมี สิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็น มากมายนะครับรวมถึง
ค่ะ
PROXIE เองเขาก็มีความฝันของเขา ในหลายๆด้านนะครับเราก็พยายามที่จะผลักดันให้ PROXIE เนี่ยเขา ไปให้สุด
ค่ะ
ในสิ่งที่เขาปรารถนา
พอใจแค่ไหนคะกับผลงานน้องๆค่ะ
ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมพอใจมากอยู่แล้วนะครับแล้วก็ โดยทีเดียวเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดว่า เราจะได้ศิลปินที่ ถือว่า ได้มีความสามารถมากขนาดนี้นะครับเราก็ต้องชื่นชมในตัวพวกเขาด้วยที่เขามีความพยายาม
ค่ะ ยังพอมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปแล้วรอบหนึ่งหลายๆคนก็มองว่าจะยังไงต่อดีอะไรที่วางแผนไหมคะ
ก็คอนเสิร์ต ใหญ่ไปแล้ว เราก็แผนก็คือเราต้องมีคอนเสิร์ตที่มันใหญ่กว่าเดิม
เออ
อะไรแบบนี้นะครับ
ราชมัง
ต้องใหญ่ขนาดไหนครับพี่ติ๊ก
ปกติก็จัดที่ไหนบ้างนะ
ราช
อิม
และ
มังอิม
แพคราช
อ๋อ
แพคอะไรอย่างนี้
มัง
โอเคราชมังเป็น indoor หรือ outdoor
เอาดอเท่านั้น
เอาดอเป็นงานร้อน
ถ้างั้นต้องจัด หน้าหนาว
หน้าหนาว
อ่า
เดี๋ยวจัด
ช่วงนี้ได้เลยนะคะ
พรุ่งนี้ได้เลย
ธันวาไหมครับธันวาไหม
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับไม่ทันครับ
เพราะประเทศไทยหนาวแป๊บเดียว หนาวแป๊บเดียวพรุ่งนี้อาจจะร้อนแล้ว
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวปล่อยให้กุมารทองไปทำงานอื่นก่อน
เออเออเออ
ครับ
พี่ติ๊กวางแผนการแบบเพิ่มสมาชิกอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะเพราะว่าหลายๆหลายๆค่ายเนอะเขาก็จะแบบแตกออกเป็นวงอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยในค่าย
ก็ PROXIE นะครับมาจากโปรเจกต์ The Brothers นะครับ ก็ในโปรเจกต์นี้เนี่ยเราก็อยากจะสร้างศิลปินรุ่นต่อๆไปอยู่แล้ว
เออ
ก็ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังรับเรื่องของการออดิชั่นอยู่
อ่า
ก็จะมี
ก็สามารถเข้ามาสมัครกันได้อยู่ครับ
แปลว่าปีหน้าน่าจะเห็นความหน้าของโปรเจกต์มากขึ้น
ค่ะ
ก็ ความตั้งใจของเราอยากจะเป็นแบบนั้น
อืม
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้อง ดูว่า สิ่งที่เราได้มาเนี่ยเป็นแบบไหนเราต้อง ให้เขาฝึกฝนมากน้อยขนาดไหน
อืม
เนี่ย
จะเป็นบอยแบนด์
เออ
เป็นโอเคเป็นผู้ชายแน่นอน
อ่า
ผู้ชายแน่นอน
นี่เอาได้ ได้เราได้นะ
หนูได้ไหมพี่ติ๊ก
เราได้ไหม
หนูเต้นแข็งแรงสุดๆ
โอเค เราเต้นได้
สำหรับสาวโสดเนี่ยมาเป็นดูแลศิลปินได้นะครับ
อ่า
เป็นการปฏิเสธอย่างนุ่มนวล
หนู หนูเขียนไปสมัครเลยได้ไหมคะ
เพราะเอาอย่างนี้ คืออันนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเขาสวยมาก
เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
โอเค
เออ
พี่ติ๊กไม่ได้อยากพูดเยอะแต่เขาหาว่าอินเตอร์
ตอนนี้สปอตไลท์ส่องมาทางนี้แล้วนะ
ไม่เป็นไร
โอเค
อ่า
เพราะว่าเราก็ชมเขาตลอดแล้วเราเขารู้สึกว่าเขาน่ารักมาก
กับศิลปินค่ะเออมองหา
โอเคค่ะ
เออ
ไม่คือหมายถึงว่าตอนนี้ก็คือจะทำเป็นรูปแบบเดียวกับ
ยังไงคะ
PROXIE ไหมคะว่าแบบเฮ้ยทำมาแล้วจะเป็นบอยแบนด์หรือ
ก็เราก็คิดว่าเป็นได้หลายๆแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินเดี่ยวหรือว่าจะเป็นบอยกรุ๊ปบอยแบนด์อะไรเงี้ยก็อยู่ที่ว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าอยู่ที่ว่าเราจะได้น้องๆ เขามีทักษะด้านไหน แล้วก็ต้องดูว่าเขาจะมาเหมาะกับอะไร เราก็จะพยายามคุยกับเขาแล้วก็จัดให้เขาอยู่ในสิ่งที่เขาเหมาะสม
ก็รอลุ้นกันโปรเจกต์นี้
ก็รอลุ้นครับรอลุ้น
ค่ะ กับละครโปรเจกต์ต่อๆไปจะมี ต่อไหมพี่ติ๊กหรือยังไงดี
อ่า
ก็เพิ่งจบไปนะครับแล้วก็เราก็คิดว่าเดี๋ยวขอพักสักพักนึงก่อน
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะมาโฟกัสในเรื่องของตัวศิลปินของค่ายเพลงเนี่ย ผมคิดว่าอะไรครับ
ขออนุญาตนะ คะขอโทษทีนะคะพี่
นี่เลย
มันเสียความมั่นใจไหมแต่ละคร เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบเป็นอย่างที่เราคาดหวัง
คือผมถือว่าเราเป็นเรื่องแรกนะครับแล้วก็มันก็มีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไปโดยเฉพาะแบบมันมีหลายปัจจัยนะฮะมีหลาย
ค่ะ
อ่า
ปัจจัยนั้นเนี่ย ก็ เพราะเราคิดว่าเราทำได้พยายามทำอย่างที่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้หรอกว่า
อืม
feedback จะเป็นยังไงก็อาจจะ มีหลายรูปแบบเราก็พยายามจะเก็บเกี่ยวแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่เป็น คอมเมนต์ต่างๆเพื่อนำมาปรับปรุงถ้ามีโอกาสได้ทำต่อในอนาคต
อืม จริงหรือว่าอาจจะแบบคิดเยอะหรืออะไรอย่างนี้ไปไหมคะสำหรับโปรเจกต์นี้
ก็คิดเยอะนะครับคิดเยอะเพราะว่าเราอยากจะให้มันมี ความเชื่อมโยงในหลาย ๆ แบบนะครับแล้วก็รวมถึง เรื่องนี้เนี่ยเราอยากจะให้มันเป็นแบบละครที่ละครดูๆอ่ะแบบ feel good อะไรอย่างเงี้ย
แต่อีกมุมนึงเขาก็ว่าแบบพี่ติ๊กก็ยังจิ้นกับคุณสุประสิทธิ์ได้อยู่
ติดได้
อาบน้ำเอยอะไรเอย
ก็มีแค่อย่างเดียวนั่นแหละ
ไม่แต่หมายถึงพอ
พูดเอ่ยมูดูไหนพูดอย่าง
เออไงเคมี
จบฉากนั้นแต่ว่า
นะครับ
คนดูต่ออะไร
พอ คนดูก็ยังแบบว่าอยากเห็นว่าแบบ
โอเค
จะมีโอกาสได้คู่กันอีกไหมหรือเล่นกันอีกไหม
อันนี้ถือว่าถ้าเกิดพูดถึงในมุมของ ความเป็นนักแสดงนะครับผมต้องบอกทุกๆคนว่าอันนี้คือ อาชีพนักแสดงมันคือการแสดงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้มาก่อน แล้วก็มันก็เลยทำให้ได้ กับ เปิดมิติหนึ่งของตัวเองแล้วก็ บังเอิญว่าแคสของเราเนี่ยดีด้วยก็คือน้องมิวเนี่ยครับ คือน้องมิวของทุกๆคนนะครับ รู้สึกว่าเขา เล่นได้ดีแล้วโดยบุคลิกส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนน่ารักมากๆด้วย ก็ เองก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเล่นแบบนี้หรอก แต่ในเมื่อ เราอิงจากในเรื่องของบทประพันธ์แล้วก็นำมาขยาย เพื่อให้มันเกิดความน่าสนใจ ก็เลย ต้องลองดูครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ แปลกสำหรับผมนะครับแต่ก็ทำให้ เกิดมิติใหม่ของ วงการบันเทิงนะครับที่ทำให้คนที่ คิดถึงกระแสติ๊กมิวมิวติ๊กอะไรเงี้ยนะก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณแฟนๆของ ติ๊กและมิวด้วยที่ให้การตอบรับเรื่องนี้อย่างดีแล้วก็ณปัจจุบันนี้เราถือว่าสังคมของเราค่อนข้างที่จะเปิดกว้างในเรื่องของ LGBT รู้สึกว่าอันนี้มันน่าจะ ทำให้ เป็นอีกมุมหนึ่งที่คนสามารถยอมรับซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเป็น ความรักต่างๆผมบอกอยู่เสมอว่าความรัก ไม่มีเรื่องของอายุไม่มีเรื่องของเพศ
รอลุ้นในโอกาสต่อไป
ตามนะโอเค
รอลุ้นในโอกาสต่อไปนะครับ แล้วก็รอลุ้นผมบนเวทีวันนี้นะครับ
ค่ะ
อ่าโอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไม
พี่
ขอบคุณพิเศษเลยค่ะ
มาแต่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่มีอะไรถามนะครับ
โดนแย่งโดนแย่ง
แรงนะโอเคโอเคบ๊ายบายครับ
พี่พิษมองกลางก่อนค่ะไป
ช่วยเหมือนกันแม่ยังไงดีอ่ะ
อุ้ยมืดเปิดพอเปิดแสงก็มืด
ใครได้ภาพบอกด้วย
ให้จัดแสงให้เนี่ยครับ
แย่หรอ
อ่ะอุ้ย
เออ
พี่ติ๊กงานครับพ่อ
เดี๋ยวผมจะบอกว่าแสงดี
อ้าว
หล่อค่ะ หล่อค่ะ
บอกครับ หรอ
พี่ต้องต่อนะ